ยังไงก็ยังน่ารักอยู่ใช่ไหมคะ มุกดานรินทร์รักถ่ายทำละครคิวแรกของคู่แค้นแสนรักเรียบร้อย กับบทบาทอิงดาวสาวชาวไร่ ชาวบ้านแบบนี้ดูมอมแมมนิดๆ มุกดาบอกว่าถูกใจมาก ลุคแบบนี้ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆ สบายๆ ไม่ต้องแต่งหน้าให้มากความค่ะ
จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมเมื่อกี้ที่เห็นกันไปนะครับก็เป็นคลิปของมุกดาในรักนะครับเป็นเบื้องหลังนั่นเองเบื้องหลังละครเรื่องคู่แค้นแสนรักนะครับผมถ้าใครจำได้ก็คือตัวของนางเอกเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่สวยก่อนนะแล้วก็ค่อยไปปรับลุคนะครับให้สวยเวอร์ชันเก่าก็พี่อ้ำพัชราภาแต่เวอร์ชันนั้นก็คือจะใส่แว่นด้วยแต่เวอร์ชันนี้มุกดาเนี่ยมีไฝเหมือนพี่อ้ำในเวอร์ชันก่อนแต่ว่าไม่มีแว่นนะครับก็เป็นลุคแบบป้าๆอยู่บ้านไร่บ้านนาก็แบบว่าออกแนวป้าๆหน่อยนะครับแต่วันนี้ประเด็นที่เราจะพูดถึงไม่ใช่ประเด็นลุคของมุกดาครับแต่เป็นประเด็นการถูกเปลี่ยนตัวของนางรองที่เป็นน้องสาวของมุกดาในบทของอิงจันนะครับที่เป็นน้องสาวของอิงดาวนั่นเองก่อนหน้านี้ถ้าใครเนี่ยได้ทราบก็คือโผนักแสดงที่เขาเปิดมาก่อนหน้านั้นเลยนะครับผมเป็นตัวของปลายฟ้าศิระอาชานะครับที่มารับบทเป็นอิงจันน้องสาวของมุกดานะครับแต่ก็มีการถูกเปลี่ยนตัวเนื่องด้วยจากปลายฟ้าเนี่ยต้องเรียนด้านการแสดงเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับทางเพจเจ็ดสี Society เอฟ ซี เจ็ด นะครับผมก็ได้ออกมาเผยว่าคนที่จะมารับบทเป็นอิงจันนะครับแทนปลายฟ้านั่นคือ พีพี พัชญานั่นเองนะครับแต่ล่าสุดนะครับผมก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วจนแฟนๆเนี่ยถึงกับขั้นงงกันเลยนะอะไรเนี่ยเปลี่ยนแปลงกันบ่อยมากๆเลยนะครับเมื่อตัว พีพี พัชญานะครับผมเขาได้โพสต์รูปของตัวเองเนี่ยใน Instagram ส่วนตัวโดยที่โพสต์เป็นภาพที่ที่ใส่ชุดสีดำนะครับไม่รู้ว่าเป็นการ fitting หรือถ่ายสินค้าอะไรหรือเปล่านะครับแคปชั่นก็บอกว่า not a secret แล้วก็มุกดาในดินรักนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าสวย พีพี พัชญาเนี่ยก็คอมเมนต์ตอบว่าอดเจอกันเลยอ่าทำไมเขาถึงอดเจอกันล่ะเป็นเพราะอะไรและล่าสุดนะครับผมทางเพจเจ็ดสี Society เอฟ ซี เจ็ด นะครับก็ได้ออกมาเผยอีกแล้วว่าได้มีการถูกเปลี่ยนตัวอีกครั้งหนึ่งโดยแคปชั่นได้บอกว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจากปลายฟ้ามาเป็น พีพี พัชญารับบทอิงจันแต่ไปไปมามาถูกเปลี่ยนอีกแล้วจ้าล่าสุด พีพี พัชญาไม่ได้เล่นคู่แค้นแสนรักแล้วใครจะมารับบทนี้แทน พีพี แอดจะรีบมาอัปเดตต่อไปนะจ๊ะอ้าวเป็นอะไรกันอีกล่ะทำไมถึงมีการถูกเปลี่ยนตัวกันอีกแล้ว บทนี้เกิดการอาถรรพ์ขึ้นหรือไงเวอร์ชันเก่าที่เคยรับไว้ก็คือทัพทีมอัยลินนะครับหรือจะไม่มีใครเหมาะสมกับบทนี้เลยนะครับผมและพวกคุณล่ะคิดว่าใครเหมาะสมกับบทของอิงจันอิงจันเนี่ยเป็น character ของผู้หญิงคนหนึ่งครับที่ค่อนข้างที่จะหัวอ่อนอ่อนต่อโลกนะครับถูกพระเอกหลอกให้รักแล้วก็เอาที่ดินเนี่ยไปเป็นของเขาตัวเขาเนี่ยเสียใจมากจนต้องกลับมาเพื่อฆ่าตัวตายซึ่งเป็น character ที่ค่อนข้างที่จะพลิกปมของเรื่องเหมือนกันนะที่ทำให้พี่สาวต้องไปแก้แค้นแทนน้องสาวที่อ่อนแอนั่นเองนะครับใครเหมาะกับบทนี้ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูซึ่งก็มีคนถามว่าเอ้ยเปลี่ยนตัวกันจนงงแล้วทำไมถึงเปลี่ยนอะไรอย่างนี้นะครับผมในเพจของ เจ็ดสี่ Society เอฟ ซี เจ็ด ทางแอดเนี่ยเขาก็บอกว่าที่เปลี่ยนเพราะว่า พี พี เนี่ยบทไม่เหมาะเป็นน้องสาวของมุกดานะครับเอาจริงๆแล้วผมได้พูดไว้ตั้งแต่คลิปที่ผมเนี่ยทำไว้ก่อนหน้านั้นที่เป็นคลิปเปลี่ยนตัวจากปลายฟ้ามาเป็น พี พี นะว่า พี พี เนี่ยไม่เหมาะที่จะเป็นน้องสาวของมุกดาถึงอายุมุกดากับ พี พี เนี่ยจะไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับแต่ด้วยความที่ พี พี เนี่ยเล่นละครมาเยอะเขาเนี่ยได้สวม character ของผู้ใหญ่อยู่มาตลอดอยู่ดีจะมาเป็นน้องสาวของมุกดาที่ยังเล่นบทที่ยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่มากนะครับดูแล้วเนี่ย พี พี จะดูโตกว่ามุกดาซะด้วยซ้ำซึ่งถ้าให้มาเล่นเป็นน้องสาวของมุกดาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เหมาะสมจริงๆแหละถ้าปรับบทให้เป็นพี่สาวอันนี้ดูจะเหมาะสมกว่านะครับในเมื่อ พี พี เนี่ยบทไม่เหมาะอาจจะยากสักนิดนึงด้วยความที่ตัวของนางเอกเนี่ยต้องเป็นพี่สาวนะครับซึ่งมุกดาเนี่ยก็ดูเด็กเหลือเกินนะก็ต้องหาคนที่เหมาะกับบทนี้นะครับผมก็ตอนแรกที่วางไว้เป็นปลายฟ้าก็เป็นนักแสดงใหม่ซึ่งก็ถ้ามันเป็นน้องสาวมุกดาก็ค่อนข้างที่จะเหมาะแต่ถ้าเป็นนักแสดงเก่าอย่าง พี พี เนี่ยก็เลยถูกมองว่าไม่เหมาะไปนะครับอ่ะก็มารอติดตามแล้วกันว่าใครเนี่ยจะมารับบทนี้บทอิงจันน้องสาวของอิงดาวนะครับซึ่งจะมาคู่กับบิ๊กทองภูมินะครับผมก็รอติดตามกันแล้วกันถ้าเนื้อหาตรงไหนเนี่ยผิดพลาดประการใดหรือไม่เป็นอย่างที่ผมพูดนะครับผมในอนาคตก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ